สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ ยูทูบ ดอท คอม สแลช โอ ว สองสองสี่สี่ โอ เอช ดับเบิลยู โอ ดับเบิลยู สองสองสี่สี่ วันนี้เราจะมาทำ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า แฟนเก่าของคุณน่ะ ตอนนี้เขามีชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง ทีมที่หนึ่ง ทีมที่สอง ทีมที่สาม ทีมที่สี่ เลือกมาเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แฟนเก่าของฉันมีชีวิตอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มที่ทีมที่หนึ่งนะคะ เรามาเริ่มที่ทีมที่หนึ่ง ความยุติธรรม เรามาดูว่าแฟนเก่าของคุณตอนนี้เขามีชีวิตอย่างไรบ้าง อันนี้ก็เป็นตาช่างเหมือนกันนะ เห็นไหม เนี่ย จัสติก เนี่ย มีตาช่าง มีคดีถูกฟ้องเรื่องหนี้สิน มีงานศพ เป็นตัวตลกให้คนเขาหัวเราะเยาะ มีครอบครัว ดวงตกสาหัสมาก คุณเห็นไอ้นี่ไหม เนี่ย เหมือนโควิดเลยอะ โอ้ไพ่มันซ้อนกันนี่หว่า เนี่ยไม่มีความสุขเนี่ย ตอนเขานอนเนี่ย ฝันร้ายเนี่ย ฝันเห็นปีศาจเยอะแยะเลย เขากรรมเขาตามสนองแล้วล่ะ กฎแห่งกรรมกำลังทำงานอยู่ เขาไม่ได้มีความสุข คนคนนี้เขาไม่ได้มีความสุขในการดำเนินชีวิตเลย ชีวิตเขาอะมีแต่ความทุกข์ เขาไม่ได้มีความสุขในการดำเนินชีวิตเลย เขาก็มีปัญหาชีวิตของเขาเนี่ยเยอะแยะไปหมด มาดูเพิ่มนะคะ เขาก็มีปัญหาชีวิตของเขาเยอะแยะมากมายไปหมด ตรงข้ามกับคุณโดยสิ้นเชิงเลย เอาคุณก็ไม่มี คุณก็ทุกข์เหมือนกันเนาะ เออ เนาะ เหมือนเป็นโรคซึมเศร้ากันทั้งสองฝ่าย คุณก็ทุกข์ เขาก็ทุกข์ คุณน่ะ เวลาคุณนึกถึงเขาอ่ะ คุณน่ะนอนร้องไห้เลยแหละ คุณแบบเหมือนนอนร้องไห้น้ำตาไหลเป็นสายเลือดอ่ะ เวลาคุณนึกถึงเขาอ่ะ คุณน่ะนั่งร้องไห้เลย เพราะอะไรอ่ะ คุณเหมือนคนที่โดนจำคุกอ่ะ เนี่ย เหมือนคนที่โดนจำคุกอ่ะ คุณไม่สามารถหลุดพ้นจากไอ้คนคนนี้ได้ เวลาคุณนึกถึงเขาเนี่ย คุณนั่งร้องไห้น้ำตาไหลเป็นสายเลือดเลย คุณน่ะเหมือนคนที่โดนจับขังคุก คุณไม่มีความสุขเลย แต่คุณเป็นคนทำงานเก่งนะ คุณเป็นคนที่ใส่น่ารักเนี่ย มีคนดีๆมารักคุณ มีผู้หญิงสวยๆมาชอบคุณ มีผู้ชายมาชอบคุณ ถ้าหากคุณเป็นผู้ชายก็มีผู้หญิงมารัก ถ้าหากคุณเป็นผู้หญิงก็มีผู้ชายดีๆมารัก คุณมีเพื่อน คุณมีคนมารัก คุณมีความสุข คุณมีงานทำ เวลาคุณนึกถึงเขาอ่ะ คุณน่ะนอนร้องไห้ทุกคืนเลย ทุกครั้งที่คุณนึกถึงเขาเนี่ย มันเป็นความทรงจำอันเลวร้าย ถ้าหากจะถามว่าคนคนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไง อันเนี้ยเขาอะติดไวรัสบางตัว แล้วเขาทุกข์มาก เขาเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็จริงนะ คนคนนี้มีเทวดาคุ้มครอง แต่ไพ่ใบนี้มันแปลว่าเคยทำแท้งมาก่อน คนคนนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เขาเคยทำแท้งมาก่อน หรือพาเมียไปทำแท้ง คุณอาจจะไม่รู้ประวัติเขาลึกๆนะ ตัวคุณน่ะไม่ได้รู้ประวัติคนคนนี้อย่างลึกๆ คนคนนี้เคยแท้งลูกมาก่อน หรือเคยทำแท้ง อาจจะวิ่งแล้วก็แท้งลูก อาจจะทำงานหนักแท้งลูก หรืออาจจะเคยพาเมียไปแท้งลูก เขาเป็นคนที่เกิดมาในครอบครัวที่ดีนะ เขาเป็นคนที่เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย ทุกวันนี้เขาก็ต้องทำงานหนักหาเงินเลี้ยงลูก เขาเป็นตัวตลกในสายตาของใครหลายๆคน ตอนนี้เขากำลังมีปัญหาชีวิตหนักมาก คนคนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องหนี้สินเรื่องคดีความ เขามีศัตรูในสายงานเยอะ คนคนนี้มีศัตรูในสายงานเยอะ เพราะฉะนั้นน่ะคุณไม่จำเป็นต้องคิดอะไรเลยว่าเขา เฮ้ย เธอจะเป็นยังไง เธอจะเป็นยังไง ขอให้คุณได้รู้ไว้อะว่า เขาไม่ได้มีความสุข คนคนนี้เขาไม่ได้มีความสุข ขอแค่คุณรู้ว่าเขาไม่ได้มีความสุขก็พอแล้ว แล้วเขาก็มีปัญหาส่วนตัวเยอะ เขาอาจจะติดเนี่ยเอดส์โควิด ติดเอดส์ติดโควิด มีโรคประจำตัว เขาเป็นคนที่มีโรคประจำตัว และตัวคุณเองก็แบบ ทุกข์ไปกับเขาด้วย คุณน่ะไม่สามารถหลุดพ้นจากคนคนนี้ได้ เพราะคุณรักเขามาก แต่คุณน่ะเป็นคนทำงานเก่ง คุณมีคนมารัก เนี่ย คุณมีคนมาสารภาพรัก แล้วคุณก็มีเพื่อนที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ปล่อยไปนะคะ ให้ปล่อยเขาไป เขาไม่ใช่คนดี คุณควรจะรู้เอาไว้นะ ว่าคนคนนี้เขาไม่ใช่คนดี จบค่ะ ทีนี้เรามาดูทีมที่สองนะคะ ผู้ชายที่ร่ำรวย Man holding a coin ผู้ชายที่ holding a coin ผู้ชายที่ถือเหรียญ เนี่ยนะคะ ผู้ชายที่ถือเหรียญ ทีมที่สอง ผู้ชายที่ถือเหรียญ คุณไม่จำเป็นต้องเอ่อคิดมากสำหรับคลิปนี้นะ ให้ดูแบบ ก็ดูแบบขำๆไปนะคะ ดูแบบขำๆไปไม่ต้องคิดมาก คลิปนี้ก็คงจะประมาณ ยี่สิบห้า นาที ประมาณ ยี่สิบห้า นาที ยี่สิบหก นาทีตาย คุณไปทำอะไรให้เขาโกรธ คุณไปทำอะไรให้เขาโกรธ เขาบล็อกเฟซคุณ เขาบล็อกไลน์คุณ บล็อกเฟซ บล็อกไลน์ ฉันไม่อยากจะคุยกับเธอ เขาเคยรักคุณนะ คนคนนี้ แต่ตอนนี้เขาไม่รักคุณแล้วล่ะ เขาอะเคยรักคุณ แต่ตอนนี้เขาไม่รักคุณแล้ว เขาเกลียดคุณด้วยซ้ำ โอ้โห Fortune ถูกหวยด้วย เขารวยนะคนเนี้ย มี มีคนใช้ด้วย มีตังค์ มีคนใช้ มีความสุข โอ้ย มีคนส่งอีเมลมาหาเขาด้วย มีคนส่งอีเมลมาหา เนี่ย มีคนมาสารภาพรักเขาด้วย เขาเคยรักคุณนะ คนคนนี้ ถ้าถามว่าเขาเคยรักคุณไหม เขาเคยรักคุณนะ แต่ตอนนี้เขาไม่รักคุณแล้วล่ะ เขาเคย รักคุณ ตอนนี้เขาบล็อกเฟซคุณ เขาไม่อยากคุยกับคุณอะเนี่ยเหมือนเขาแบบ เขาหันหน้าเมินหนีแล้วก็เอามือปัดอะอันเนี้ยเหมือนเขาบล็อกเฟซบล็อกไลน์เขาไม่อยากคุยกับคุณ เขาเคยรักคุณนะ คุณอะเป็นราชินีของเขาเลย เขาเคยรักคุณ ทุกวันนี้เขาก็ยังหึงหวงคุณอยู่ เขาเคยรักคุณ ทุกวันนี้เขาก็ยังหึงหวงคุณอยู่ ในความรู้สึกของเขาเนี่ย เขาเคยคิดเรื่องการแต่งงานกับคุณนะ แต่ความรู้สึกของเขาตอนนี้เขาเกลียดคุณมากเลยอะ เขาเกลียดเกลียดคุณอะคนเนี้ย เขาเกลียดคุณมากเลยนะ เพราะคุณอะทำให้เขาเสียใจมาก เขาเกลียดคุณมาก ทุกวันนี้คนคนนี้เขารวยมากเลยนะ เนี่ยเขามีเงินเยอะแยะเลย มีคนใช้ มีความสุข มีคนมารัก มีคนมาสารภาพรัก ฉันไม่ได้เดือดร้อนอะไร เขาเคยคิดอยากจะมีลูกกับคุณนะ ให้คุณน่ะไปไหว้พญาเต่างอย ให้คุณนะไปไหว้พญาเต่าเรือนพญาเต่างอย ขอพร เพราะว่าคนคนนี้เขาก็อยากจะคืนดีกับคุณนะ เนี่ยเขาอยากจะคืนดีกับคุณ แต่อันเนี้ยคือเขาโกรธคุณมาก เขาคิดว่าคุณน่ะไปมีคนอื่นแล้ว เขาก็อยากจะคืนดีกับคุณนะ แต่เขาคิดว่าคุณคงจะไปมีคนอื่นแล้ว ความรู้สึกที่เขามีให้คุณน่ะ มันเป็นความรู้สึก โกรธ หึงหวง คุณไม่ต้องไปเป็นห่วงอะไรเขาหรอก เขาอะหาเงินได้เยอะแยะเลย เนี่ยเขาหาเงินได้เยอะ เขามีคนใช้ด้วย เขาหาเงินได้เยอะ เขามีคนใช้ มีคนมาสารภาพรักกับเขาเยอะแยะ มี มีคนอยากจะได้เขาอะเป็นแฟน มีคนมารักเขา มีคนมาสารภาพรักกับเขา คือเขาอะโกรธคุณนะ ที่ว่าคุณอะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเมื่อก่อน ตัวเขาเองเขาก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน สิ่งที่เขาเปลี่ยนไปนั่นก็คือเขารวยขึ้น <laughs> สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือนั้นเขาเขารวยขึ้น แต่คุณอะจนลง คุณจนลงแต่เขาอะรวยขึ้น มาดูทีมที่สามนะคะ ทีมที่สาม นางฟ้าค่ะ เป็นนางฟ้าแห่งการสร้างสรรค์ งานศิลปะ